นี่พวกแก เราจะเอาแฟนเข้ากลุ่มอ่ะ
อืม
เคร
ดีครับผมชื่อโท
ดีคะซื่อไหมนี้
ดีค่ะสุดหล่อชื่อเคที่
อย่าลามปามคะสาว
ยุ่ง
เอาสักหมัดไหม
มาดิ
พอพอเลิกทะเลาะกัน เราไปซื้อของก่อนนะ
ไปด้วย
โทเราแอบชอบนายอะมาเป็นแฟนกันไหม
ไม่เอาผมรักแฟน แต่ผมก็แอบมีใจให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์
แอบคบกันไหม
ก็ได้
ไปเล่นแมปคอนโดกันคะ
ครับ
แกว่าเคที่แปลกไปปะ
จริงไปเล่นแม่สิบแปดบวกกับแฟนเราอะ
ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวมันกลับมาเราจัดการให้
ขอบคุณแกมากๆนะ
เมื่อไหร่จะมาทนไม่ไหวแล้ว
สนุกมากเลยเบบี
อูว่ะ
แกมาตั้งแต่เมื่อไหร่
มานานแล้วย่า
เราอยากบอกเคที่ว่า
เชิญมึงสองคนไปรักกันให้ตายข้างหน้าเลยค่ะ เชิญ
ใบหน้าที่ร้องให้เสียงดังเตงมันว่าเขาอะ
ซาออย
อาย
มีแต่โวยวายโวยวายกูรำคาญกูทำงานไม่ได้เนี่ย รำคาญไอ้เหี้ยกูทำงาน
ไอ้โยยโยย ไปกันที่รักใบหน้าที่ร้องให้เสียงดัง
กูไม่เอาคนอย่างมุงหรอก
กรีด
จะกรีดหาพ่อมุงเหรอ
ไปก็ได้เชอะ
ที่รักเขาขอโทษนะ
อืม แต่กูไม่ต้องการมุง ไปเลยอีเลว
จบแล้วนะ